เกมแม่งจะปิดไม่ปิดแหล่ยังมาห้ามโนนู่นโนนี่
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
ปัญญาอ่อนชิบหาย
ดูดิ แล้วทำไม เมื่อกี้กูไปซิงเกิลเป็นดาบกูกลับมาทำไมเป็นมีดวะ ไอ้เหี้ย ไปแล้ว เฮ้ยพลาดแล้วเอาดิ เอ้าไอ้นี่ไม่ช่วยยิงไง สายมาสายสายสาย โหวตแม่งเลย ไอ้ไอ้ห้าดาวเหลืองสาย
หลังหลังตัวหนึ่งพี่แม็กพี่อะ
นี่ไงมันก็ใช้เดทเนี่ย ดวลกับเอิร์ธอยู่แต่ที่หาย
แม่งเอ้ยกูจะได้อยู่แล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ลิฟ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  ไอ้ลิฟ
อะไร
มันแก้แล้วมั้งเนี่ย อ้าวยังไม่แก้ว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทืบแม่ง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 เลยนี่เก่งสักแค่ไหนกันเจียววะ ไอ้จอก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 
ตา ตาแม่งเอาจริงเลย
จอกจอกจอก พิมพ์ด่าด้วย ให้รู้ซะบ้างนี่มันเกมตามนะโว้ย เฮ้ยตกใจเลยกู
อยู่ตรงไหนไอ้นี้บอกกูดิ
อ่าทาง
กลาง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 
กลางกลางกลางไปรีบไปเดี๋ยวพี่ตามไป
ลงไป
ตาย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 
พี่วางพี่วางพี่วางเกิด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 พี่วางพี่วางพี่วาง
ลงไปลงไป
วางกด อี พี่วางกด อี
เออกูวางอยู่
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแลู้ว
เดี๋ยวไปด อ้าว เหลือคนนึง กลางเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงวะ พี่เคยิง
เฮ้ย
นี่เนี่ย เฮ้ยทำไม
ไก่
ซากว่าซากว่าซากว่า
กระจอกจังอะ
ซากว่าซากว่า
มายังมายัง
ทำไม ไอ้ที่บอกกระจอกโอยูไม่ได้เหรอ หลังหลังก็ เช็ค เพียดูกลางเพียดูกลาง
เข้ามาสิเข้ามาสิ กูยิงรอเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวมันมาทางเกิด
ไอ้เหี้ย เหี้ยปวดอ่ะ
จอก
เออเออลืมพิมพ์ว่ะไม่เป็นไรเอาไว้ใหม่เอาไว้ใหม่
จะออก
นี่มึงตั้งกี่วินเนี่ย
สิบ
โอเค เดี๋ยวรอควันก่อนรอควันก่อน
แอบแอบ
เฮ้ยไม่มีใครดูกลางปะเนี่ยมีคนดูปะเดี๋ยวผมดูให้ก็ได้
เนี่ยเซฟิรอสไง
อ๋อแม็กดูอยู่ใช่ไหม
เซฟิรอสดู
โอเคเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แม็กไม่ได้ดูมาแล้วกลางมากลางมา
อืมเอาดิ
โอ้โหแสง
เดี๋ยว
ไอ้แม็กไม่ได้ดูกลาง
โอ้ยสัตว์ยิงไม่โดน โอ้โห เฮ้ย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 ทำไมมันอึดแล้วเล่า
อ่าหน้ามุดหน้ามุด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 ไปกลางมุดไปกลาง
เอ่อกำลังเข้ามุดกะเอาเอา
มุดไปกลางส้ม
ยังยังยังมุดมุดมุด
มุดเข้ามุดมุดเข้ามุดมุดออกกลางกลางไปกลางตึก
ไป
กลางตึกกลางตึก
ลงถังเล็กถังน้อยถังน้อยถังน้อย
ถังกลางตึกถังกลางตึกถังกลางตึก
ถังน้อยเขาเรียกถังน้อย
ถังน้อยถังน้อยถังน้อย
ถังน้อย
ทางนั้นแหละ
ปืนแดงๆเล็งรออยู่โหไอ้กระจอกเอ้ย
ออกมา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ผิดหวังว่ะ เจออย่างนี้ผิดหวัง
ถัง
ก็นึกว่าดูกลาง
ถังกลาง ถังกลางตึก อยู่ในอยู่ในส้มออกกลาง ปาระเบิด เห็นไหม มันรอปลาแสง
กลาง ระเบิดปั๊บปั๊บปั๊บหลบ เฮ้ยกลางว่ะพี่ผมว่าเราโดนรวบเรากลับกลับขึ้นตึกดีกว่าพี่
ใช่
รอยเหี้ยอะไรครับ
เอาลิฟลิฟลิฟเออสวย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 
ไอ้หญิงโอ้ไม่ตัว
สวยสวยสวยอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่
สวยสวยลิฟสวยสวยมากลิฟ
เออ
ไอ้เหี้ยเกินแล้ววะเกินแล้ววะ
เปิดมา รีบวิ่ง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 กลางกลางรีบกลางกลาง
เอาไหม
หลังหลังซากหลังซากหลังซาก
อ้าว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
กูจะมาดักกลาง
เปิดแม่งเลยมันคิดว่าเราไม่กล้าเปิดแม่งเลย
เอา โอเคพี่ตามตามตามผมแสงก็ต่างนะ ยิงลงกันได้เลย กลางกลาง ไอ้เหี้ยยิงติดเสาหมดเลย โอเคได้แอซิส
รวยอะไร โอ้ยเหี้ย หมดโถจอ
หมดยัง
ทีมของคุณได้รับ้ชัยชนะ
โอ พอเอาจริงก็
เห็น
พอเอาจริงก็ชนะ
เออ
ถึงได้ไม่อยากเอาจริงไง
งั้นงั้นแหละ
พี่พี่พี่มึงไม่ได้ยิงเลยพี่
เฮ้ยแต่กูได้ assist เว้ยมึงเห็นไหมสกอร์กูสองสอง ตอนนี้มันต้องดักอุ้ยระเบิดติดระวังนะ
กลาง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 
เบิดติดเบิด
กลางกลางกลาง มีกลางมีกลางมันไปเฝ้ากลาง
ไอ้ลิฟติด ลิฟ
เฝ้ากลางก็เกิดเฝ้ากลางก็เกิด
เดี๋ยวผมดูกลางให้เดี๋ยวผมดูกลางให้ดีกว่า
รู้ว่า เสียงกลางก็เกิด เกินเราเกินเรา
เกิดแล้วเหรอ โอเคพี่ เดี๋ยวผมจัดการเอง ไม่มีนะ
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันไปรอแป๊บนึง
<laughs> โอเคพี่
เดี๋ยวมันไป เดี๋ยวแม็กตายไอ้นั่นก็ตายแล้ว
เอ้ยพี่เหลือเราสามคนป่ะพี่
เออเดี๋ยวนี้ใจเย็น
ไอ้แม็กไอ้แม็กไปตายที่ไหนวะไอ้แม็กเอ้ย
กลาง กลางเสียงกลาง
มันเฝ้ากลางเกิด
เบาๆ
มึงจะกระซิบทำไมมึงกลัวมันได้ยินเหรอ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
มันปาแสงหลังส้ม
ไม่มี
มันจะออกลุม
เฮ้ยใครออกวะทีมเราออก
ไอ้กระจอกแม่งออก
ส้มมีส้มมี
ง่อย
ส้มมีส้มมี
ปล่อยนั้น โดดล่อไว้ แสงมาแล้วขวัญมาแล้ว ขวัญมาแล้ว
เฮ้ย
นี่ตายไอ้ควาย
สวย เฮ้ย
อ่อน
เอ่อเกิดเราพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบาไข่วะเนี่ยกู ผมเช็คอยู่ผมเช็คอยู่ถ้ามาเดี๋ยวบอก
ไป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 
รีบลงได้ปะ เฮ้ยรีบต้องการกำลังเสริมเปล่ารีบ
ยังยังยังได้อยู่
โอเค
ต้องการแล้ว
เอาเอาจริงเปล่าจะได้ตามไป โอเคผมตาม
มาเลยซากสอง
ตากสองพี่เค
สองตัว
เอาไงดีพี่เราสองคน
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บสองตัว
ผมขึ้นท่อนะผมขึ้นท่อผมขึ้นท่อ เอ้าพี่มันอยู่ตรงท่อตรงหน้าต่าง
จอกโอ้ยเหี้ยซ้อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อุ้ยชิบหายตัวแสงส้มขึ้นส้มขึ้น ไม่ขึ้นเหรอ
กลางจะขึ้นว่ะ
ส้มขึ้นส้มขึ้นส้มขึ้นจริงส้มขึ้นจริง
เอ้าเอ้ยเดี๋ยวต่างไม่ช่วยยิง
อ้าว
โอ้
พี่เอิร์ธไม่กุดกากเลย
ยเรา ก็บอกส้มขึ้นส้ม
เหนื่อย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขึ้นแล้ว
ผมโดนแสง
ไอ้เราก็บวก
ผมโดนแสงอยู่
เราก็บวกให้
มาเอาจริงเอาเอาจริงเอาจริงฮะมา
โทษโทษโทษ
คราวนี้พวกมันจะไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ผมขึ้นมาต่างเอง อะไรวะ ฮันแน่มีคำพูด เดี๋ยวนี้ยังเฟซส่งแบนได้อยู่ไหมวะคำหยาบเนี่ย
มันมันมันพิมพ์ว่าอะไร
มันพิมพ์ว่าอ่ะผมไม่เห็นเลยมันพิมพ์ว่าควยอะไรแดง
มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ควยอะไรปากแดงนี่ไง
ขึ้นแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บมากสวย เอาหลังมาหลังสองหลังสองหลังสอง ตรงไหนสร้างพี่ เริ่มจะขึ้น
หลังมาพี่เอิร์ธ
ซากซากกลางกลางเข้ากลางเข้าซากหลังหลังหลังยิงดิยิงหลัง
หลังมา ว้าว
ไอเนี่ยซากเหี้ยยิงไม่โดนเลย
ส้มเข้าส้มเข้าเฮ้ยส้มเข้า
เออใจเย็นดิ พี่บาเปิดตัววางตายไปแล้วเหลือสองคนเอง
กลางส้ม
ดูเด็กอยู่ดูเด็กอยู่ไม่ต้องห่วงเหลือตัวเดียว ยังไงเราก็ชนะ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหลังส้มให้ไปเฝ้าตรงอื่นเลย
ก้างเหรอ เบียง ไม่ใช่เบียง
อ่าออกหลังส้มยังกล้องสามใบ กล้องสามใบ
กล่องสามซ้ายสุด ซ้ายซ้าย
โอ้
ซ้ายซ้าย
โอ้
เฮ้ยหนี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 
อยู่อยู่สายสุด ยังไม่วางยังไม่วาง ทิ้งเลย ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลยพี่
ไม่วางไม่วางทิ้งไว้เลยไม่ยังไม่ต้องยิง
โอเค
มันไม่วาง มันไม่วางมันไม่วาง ไม่วางไม่วาง ไม่วางไม่วางไม่วางชัวร์
โอเคโอเคโอเค
จิ้มวางแล้วอันเนี้ยวางแล้ว
วางวางวาง
วาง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 
ไปไป
ไม่วางแล้วไม่วางแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นบันไดขึ้นบันได
แล้วไปวิ่งเอวิ่ง
เอ้ย
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยังฮะ
เฮ้ยกลางเข้า
ส้มส้มไวเลยลุงดันออกแม่งเลยไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย ใช่เลย
เฮ้ย
เป็นไง
อีกตัวให้อีกตัวอีกตัว
เอาอีกใครตายใครตายเองวะ พี่ผมมาช่วยแล้วพี่ ต้มลงป่ะ
เออ ลง
ต่างนะต่าง อ่า
กลางเข้า
กลาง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 
อ่าใต้บันไดใต้บันได
เออ
อ่าหน้าต่าง
ลงลงลง
ลงลง
ลงมาสามใบ
ลงกล้องกล้องกล้อง
ลงสามใบ
สามใบ หน้าต่าง อ่าอยู่หน้าต่าง ปืนแสง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยังไง เอาเลยหนาไปกิน กลางตัดกลางตัด
ส้มลงส้มลง
โอเคโอเค
สอง ตากไป โอเค อ่า
ส้มซาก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 
อ่าตรงที่วาง
ที่วาง
เออ
ซากตาย
โอเคเหลือตัวเดียว ผมไม่แพ้นะเดี๋ยวดูกลางเองใครแซงวะ
ไอ้นี่ปลาแสงใส่แม็ก ไอ้มาริบาน
ใครดูเลขอะ เลขเลข
ต้มปล่อยเลยเดี๋ยวดูให้
กลางตึ เฮ้ย หัวร้อนไปเลย
ซากไปหนึ่ง
เลขแม็กเลขเลขเลข
ส้มส้มมาเกิด เกิดเราเกิดเราประตูเล็กประตูเล็ก
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
ไว้เจาะ เจาะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมมึงโหวต
<laughs>
รอบนี้กลางไม่ตัดนะมันน่าจะบุกช้าแล้ว
เนี่ยส้ม ส้มส้มส้ม ที่วางสองตัวเลยที่วางสองตัวเลย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ชิบหายเลยกูคนเดียว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อ่อน อ่อน
<laughs>